สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการช่วยคิดช่วยทำ ดำเนินรายการโดยถวิล สุวรรณมณี
สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เสนอรายการวิทยุเกษตรแนวใหม่เพื่อช่วยกันระดมความคิดร่วมแรงร่วมใจแลกเปลี่ยนสนทนาปัญหาการเกษตรบอกเล่าภูมิปัญญาชาวบ้านผ่านทางคลื่นวิทยุสู่ชุมชนระดับรากหญ้าพัฒนาสังคมไทยรายการช่วยคิดช่วยทำรายการที่ส่งเสริมภูมิปัญญาพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินรายการโดยถวิล สุวรรณมณี
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการช่วยคิดช่วยทำกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยกระผมถวิล สุวรรณมณีและทีมงานยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการณ บัดนี้ครับรายการช่วยคิดช่วยทำจะเสนอผลงานทางวิชาการองค์ความรู้สู่เกษตรกรองค์ความรู้ที่ทรงคุณค่าภูมิปัญญาจากเกษตรกรไทยผลงานวิจัยจากนักวิชาการครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐและเอกชนนำเสนอนักวิจัยชาวบ้านนักวิชาการเท้าเปล่าผ่านรายการนี้
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่รายการช่วยคิดช่วยทำกับกระผมถวิล สุวรรณมณีนะครับวันนี้ยังเกาะติด ในเรื่องราวสถานการณ์อยู่นะครับว่า บ้านเราวันนี้ประเทศไทยวันนี้ที่เราได้ปฏิเสธในเรื่องของพืชเทคโนชีวภาพนะครับ ปรากฏว่าวันนี้งานวิจัยของประเทศไทยถึงเรื่องของเทคโนชีวภาพเนี่ย ไม่เดินนะครับเพราะเนื่องจากว่าการวิจัยในห้องแลบและใน เรือนทดลองนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับแต่ประเด็นปัญหาว่าพอจะวิจัยนอกเรือนทดลองหรือว่าในภาคสนาม ไม่สามารถจะดำเนินการไปได้เนื่องจากว่าได้ถูกคัดค้านจากคนกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนักแต่ว่า ทำให้รัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยได้ฟังเสียงแล้วก็หยุดการวิจัยไว้ทันทีครับ หยุดการวิจัยภาคสนาม นักวิจัยที่ประสบความสำเร็จที่เรียนรู้ที่ไปสอนในนานาชาติแต่ไม่สามารถจะทำในประเทศไทยได้เนี่ยนะครับก็ได้หยุดชะงักไปด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องนี้น่าสนใจอย่างยิ่งทีเดียวนะครับว่าเหตุผลที่เดินไม่ได้เป็นเพราะอะไรแต่ในขณะเดียวกันครับเรามีในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมอาหารสัตว์อาหารมนุษย์อาหารคน ซึ่งดำรงอยู่มีความจำเป็นที่จะต้องนำเข้าพืชเทคโนชีวภาพหรือว่าพืชตัดแต่งพันธุกรรมหรือ GMO เนี่ยนะ ได้เข้ามาใช้ในประเทศไทยเป็นเวลา ประมาณ 20 ปีผ่านมาที่เราได้บริโภคอยู่วันนี้ก็ยังนำเข้าอยู่แต่เราไม่สามารถจะปลูกได้เป็นเพราะว่าเรามีเงื่อนไขในการวิจัยนั่นเองนะครับเพื่อความแน่ใจแต่ในที่สุดเราก็บริโภคกันอยู่ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสดีครับที่เราจะได้ไปพูดคุยกับนายกสมาคมอาหารสัตว์ไทยคือคุณพรศิลป์พัชรินตนกุลนะครับในโอกาสในยุคการปฏิรูปครั้งนี้ว่ามันสามารถที่จะผลักดันแล้วก็เดินหน้าไปได้หรือไม่ไปพบกับคุณพรศิลป์ครับสวัสดีครับคุณพรศิลป์ครับ
สวัสดีครับคุณทวินครับ
ครับผม
ครับสบายดีนะครับ
นะ โอ้ต้องขอขอบพระคุณมากครับสบายดีครับคุณพรศิลป์ครับ
ครับ
ครับ
<laughs> ดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ดูถึงเรื่องของ สมาคมอาหารสัตว์ไทยนะปรากฏว่าต้องใช้พืช GM ที่จะเข้ามาใช้เป็นอาหารสัตว์เนี่ยเป็นเวลาเนี่ย 19-20 ปีแล้วนะ วันนี้ในยุคปฏิรูปเนี่ยคิดอย่างไรครับกับประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมปลูกสักทีครับมีแต่นำเข้า
คืออย่างนี้ครับก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดนะผมก็ขอกลับมาเกริ่นเรื่องของเทคโนโลยีสักเล็กน้อยนะฮะคือวันนี้เนี่ยรัฐบาล กำลังมุ่งมั่นนะครับว่าเราจะพัฒนาหรือว่าจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเกษตรนะครับหลายๆอย่าง ให้ ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมให้มากที่สุดนะฮะอันนี้เป็น นโยบายรัฐเลย ซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวแก้ปัญหาของการผลิต แล้วก็การตลาดแล้วก็การแข่งขันนี่ก็พูดอย่างนี้เป็นหลักการไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
ทีนี้ กลับมาพูดเรื่องของเกษตรแล้วก็ลงมาถึงเรื่องอาหารสัตว์ คุณทวินท่านก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ว่า ในกิจการอาหารสัตว์เวลานี้วัตถุดิบหลักๆที่เราใช้อยู่แล้วเราผลิตเองได้ก็คือข้าวโพดนะฮะ
ครับ
ข้าวโพดเวลานี้เราก็ผลิตได้ประมาณ5ล้านตัน แต่ว่าต่อไปข้างหน้าดูจากการเติบโตของ ธุรกิจนี้มันจะประมาณ 8% 7% ต่อปีนะฮะทุกๆปีมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าจาก จำนวนที่เรามีอยู่เวลานี้เนี่ยผมจะพูดเฉพาะข้าวโพดก่อนนะครับ
ครับผม
เราก็จะเห็นว่าอนาคตเนี่ยยังไงยังไงเราก็ได้ไม่พอเราพัฒนาเต็มที่นะฮะเรื่องเมล็ดพันธุ์ เรื่อง การจัดการอะไรอย่างนี้ ทีนี้ ต้นทุนเองเราก็ ตอนนี้ผมพูดว่ามันสู้เขาไม่ค่อยได้ละ กิโลต่อกิโลนี่สู้เขาไม่ได้
ครับ
เราก็กำลังจะหาวิธีว่าจะทำไงให้มีการพัฒนาการผลิตที่เพิ่มขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีนะ
ครับ
อันนั้นก็อยู่ในภาษาอังกฤษก็อยู่ใน pipeline นะอยู่ในท่อนะ
ครับ
อันนี้เรื่องที่หนึ่ง So far so good นะภาษาอังกฤษก็ไปได้ด้วยดีระดับหนึ่งตอนนี้อยู่แต่ว่าอนาคตนี่มองแล้วมันน่าจะมีปัญหาแล้วนะ
ครับ
กลับมาพูดถึงการนำเข้าวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งซึ่งใหญ่มากๆวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าถั่วเหลืองและก็กากถั่วเหลืองนะฮะ20 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยเรา ค่อยๆมีการนำเข้าขึ้นเรื่อยๆเมื่อ 20 ปีที่แล้วเราปลูกได้ถั่วเหลืองประมาณ 700,000 ตันนะฮะ แต่ว่าเนื่องจาก เรื่องของพันธุ์เรื่องของอากาศเหล่านี้เป็นต้นนะแล้วก็เรื่องการขยายของธุรกิจอาหารสัตว์ที่ผมพูดเมื่อกี้ความต้องการมันมากขึ้นเรื่อยๆณวันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ20 ปีให้หลังเราปลูกน้อยลงเหลือประมาณ 65,000 ตันเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเรานำเข้ามาเนี่ยรวมกันระหว่างเม็ดกากเนี่ย2 ล้านบวก2 ล้านก็คือ5 ล้านตันนะฮะ
ครับ
แล้วเราไปเอามาจากไหนล่ะเราก็ไปเอามาจากประเทศที่เขาพัฒนามากๆแล้วก็ปลูกมากๆก็คืออเมริกาแล้วก็บราซิลและอาร์เจนตินา วันนี้เนี่ยทั้งหมด ต้องเรียนว่ามันเป็นพืชเทคโนโลยีชีวภาพหมดแล้ว นี่เรื่องที่หนึ่งนะ
ครับ
คือหมายความว่าเขาพัฒนาไปอยู่แล้วเรื่อยๆสมัยก่อนเขาก็ธรรมชาติเหมือนเราฮะแต่ว่าเนื่องจากความต้องการของเนื้อสัตว์มากขึ้นเรื่อยๆและนี่เป็นวัตถุดิบที่สำคัญเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแล้วเราก็นำเข้ามาเอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับผลิตเนื้อ ผลิตอาหารทะเลผลิตอะไรก็ตามที่ใช้ส่วนผสมนี้แล้วก็ส่งกลับออกไปให้เขา ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะกลับมาพูดภาษาอังกฤษก็คือ so far so good
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าจะไปบอกว่าเราจะไปเร่งปลูกถั่วเหลืองให้มันได้สัก5 ล้านตันเนี่ยผมว่าอาจจะต้องใช้เวลา อาจจะชาติหนึ่งนะฮะ
ครับ
เป็นไปไม่ได้นะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราควรจะมีเขาเรียกว่าความมั่นคงอยู่ระดับหนึ่งตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยที่เป็นนโยบายรัฐด้วยแล้วก็เป็นการทำธุรกิจต่อเนื่องด้วยเนี่ยจะต้องเอามาใช้แล้วนักวิทยาศาสตร์บ้านเรามีการคิดค้นแล้วก็ทำได้หลายๆตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวข้าวโพดนะ
ครับ
แล้วก็ตัวผลไม้บางชนิดซึ่งคุณทวินคงได้ยินแล้วเรื่องมะละกอใช่ไหม
มะละกอครับ
ใช้ได้แล้วแต่ว่าห้องแลบเนี่ยเราสำเร็จดี
อืม
รัฐบาลที่ผ่านมาเขาก็อยากจะส่งเสริมนะครับแต่ว่าอย่างที่พี่ทวินว่ามันก็มีคนมาค้านอ่ะ
ครับ
ด้วยกระแสด้วยอารมณ์ไม่ ค่อยใช้ไอ้หลักวิทยาศาสตร์มาค้านกันการเมืองก็กลัวนะฮะการเมืองก็พอมีคนเดินขบวนถ้า5 คนเขาก็ไม่เอาแล้วทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ ผมพูดในเบื้องต้นเลยว่าที่อดีตที่ผ่านมานักการเมืองเนี่ยไม่มีความสามารถในการตัดสินใจทางการเมืองนะเขาเรียกไม่มีพลังทางการเมืองภาษาอังกฤษเขาเรียกไม่มี political will
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็เลยไม่เกิดตอนนี้ก็ค้างอยู่ แล้วเสร็จแล้วสุดท้ายพยายามอยู่เหมือนกันแต่ล่าสุดก็ยังมีปัญหามากเพราะว่า การที่เราจะไปทดลองในแปลงเนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่ระดับหนึ่งต้อง มีขบวนการนะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ถึงกับยากมากมายนะเพียงแต่ว่าต้องเตรียมการต้องไปฟังเสียงชาวบ้านรอบข้างบ้างต้องไปอยู่ในที่ปิดอยู่ในสถานที่รัฐบาลแล้วก็ต้องไปผ่านคณะรัฐมนตรีนะกรมวิชาการเกษตรก็มีหน้าที่ทำตรงนี้แต่ว่ามันไปได้ช้ามากเพราะการเมืองเราไม่เดินหน้าเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะ
ครับ
พอเวลาเราพูดเรื่องนี้ทีไรก็จะมีคนมาโวยวายทุกทีเขาเรียกว่า NGO นะฮะกลุ่มเนี้ยก็จะโวยโวยโวยอยู่เรื่อยๆทั้งที่ความจริงมันก็เดินหน้าไปอย่างที่ผมวาดภาพให้เห็นแล้วเพราะณวันนี้เนี่ยมันก็อยู่ในจุดนี้แหละครับว่าเรายังติดขัดอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราเฝ้ามองดูนะฮะอย่างเวียดนามก็ดีฟิลิปปินส์ก็ดีอินโดนีเซียก็ดีเนี่ยเขาก็ผลิตอาหารสัตว์แข่งกับเราอยู่นะครับ
ครับ ครับ อืม
ปศุสัตว์แข่งกับเราอยู่เวียดนามนี่มาแรงมาก
ครับ
ล่าสุดเลยสรุปได้ว่าเวียดนามเนี่ยรัฐบาลเขาก็ยอมแล้วว่าให้ปลูกเพราะว่าเวลาที่เราจะยอมให้ปลูกเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะต้องผ่านกระบวนการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ครบถ้วนมีความปลอดภัยเรื่องของมนุษย์เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรมันถึงให้ปลูกใช่ไหมครับ
ครับ
เวียดนามเนี่ยมันจะโง่กับเราหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่าเขาไม่โง่กับเรานะ
ครับ
เพราะนั้นเขาตัดสินใจด้วยมีความสามารถทางการเมืองเขาว่าอย่างนั้นดีกว่า
อืม
แล้วเขาก็เดินหน้าไปเลยเขาก็คุยให้รู้เรื่องรัฐบาลลงมาจัดการแล้วก็คุยแล้วก็มาจัดการให้ได้ดีก็เดินหน้าผ่านไปได้แต่นี่ผมมองไปข้างหน้าเนี่ยวันหนึ่งสมมุติว่าเราก็ยังชะงักชะงักชะงักอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ถามว่าวัตถุดิบที่เราไม่พออย่างกากถั่วเหลืองนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ครับ
แล้วก็เม็ดถั่วเหลืองที่มาทำน้ำมันถั่วเหลืองอย่างที่เรารับประทานอยู่ในครัวเรือนเนี่ยผม เรียนตรงนี้เลยว่ามันเป็นมาจากถั่วเหลืองที่นำเข้าเป็น GM ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธนะครับคือเรากินจนเรา ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วอ่ะแต่ว่าเราก็ยังอย่างนี้ฮะ
ครับ
สวนกระแสเพราะบางท่านก็ยังไม่เข้าใจด้วยพอมีคนมาค้านก็กลัวนะ โดยเฉพาะนักการเมืองในอดีตเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องมีการตัดสินใจทางด้านนี้นะแล้วก็ตัดสินใจในกรณีของพืชบางชนิดที่ได้พิสูจน์แล้วว่ามัน มีความปลอดภัย โดยขั้นต้นเนี่ยจะต้องปลดกระแสตรงนี้ให้ออกไปให้ได้ก็คือเราจะต้องมีการ ลงภาคสนามนะแปลว่าซึ่งมันง่ายๆนิดเดียวอะไม่ยากเลยเพียงแค่ตัดสินใจเท่านั้นเราลงไปปลูกทดลองความจริงเสียว่าเวลานี้เราทำได้แค่ไหนในห้องแลบเนี่ยมันมีความสำเร็จอยู่แล้วละครับแต่ว่าในภาคสนามเรายังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราติดอยู่ตรงปากคอกเนี่ยนะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องแล้วก็คณะรัฐมนตรี ก็ตัดสินใจให้เดินหน้าในพื้นที่พิสูจน์แล้วว่าปลอดภัยในห้องแลบแล้วเราก็ออกมาในภาคสนามให้มันปลอดภัยได้อย่างในทางปฏิบัติเกิดขึ้นจริงและหลังจากนั้นแหละเป็นเทคโนโลยีของเราเองก็ไม่เห็นจะต้องไปกลัวกับใครนะฮะก็จดทะเบียนซะแล้วก็ปลูกแล้วก็เกิด
ครับ อืม
การผลิตที่เพิ่มขึ้นได้เนี่ยผมคิดว่าเวลานี้ภาษาอังกฤษเขาเรียก
ครับ
deadlock มันอยู่ตรงนี้แหละครับ
โอ้โห
ซึ่งก็เลยโอ้น่าเสียดายถ้ายังว่าไม่เกิดขึ้นนะผมก็กลัวว่าวันหลังเวียดนามเนี่ยเขาก็สามารถผลิตได้เพิ่มขึ้นเพราะเขาใช้มากขึ้นทุกปีผมให้ตัวเลขนะเวลานี้เวียดนามเนี่ยผลิตสินค้าอาหารสัตว์เพื่อจะเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยในจำนวนที่เรียกว่าไล่มาเขาเรียกว่าต้นคอแล้วนะไล่มาติดๆเลยนะต้นคอเราแล้วอ่ะคือพัฒนาช้ากว่าเราแต่เขาวิ่งเร็วมากเพราะฉะนั้นวันหนึ่งข้างหน้าก็จะแซงไปพอแซงไปแล้วเราก็คงจะมองในภาพของตลาดว่าเราคงจะมีปัญหาละธุรกิจตัวนี้การแข่งขันก็จะรุนแรงขึ้น
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้ได้นะครับผมก็สรุปในเบื้องต้นแบบนี้ครับ
ครับ ครับก็น่าแปลกใจนะครับคือที่ฟิลิปปินส์เนี่ยดังเราไปทำข่าวฟิลิปปินส์เนี่ยคนฟิลิปปินส์ก็บอกว่าโอ้คนไทยนี่สุดยอดเก่งมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะครูบาอาจารย์นักวิจัยเนี่ยไปสอนเขาแล้วเขาก็ได้เรียนรู้จากคนไทยแต่ว่าเป็นสิ่งที่แปลกใจว่าทำไมคนไทยกลุ่มของคนไทยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาพูดถึงคนไทยทั้งประเทศอะที่ไปต่อต้านวิทยาศาสตร์คือต่อต้านการวิจัยของอาจารย์ของนักวิจัยเนี่ยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราตอบก็ไม่ได้คุณพรศิลป์ได้ฟังข่าวนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างที่พี่ทวินว่านะมันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายมาก
ครับ
คือของเราเนี่ยทุกอย่างก้าวหน้ากว่าคนอื่นนะ
ครับ
ในการเปรียบเทียบเทคโนโลยีโดยเฉพาะตัวไบโอเทคเนี่ย ก็อยู่ที่เมื่อกี้ที่ผมเรียนแหละฮะเพราะว่าที่ผ่านมานักการเมืองเราก็อยู่สั้นๆเข้าใจก็น้อย แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้เขาก็เอาตัดสินใจเรื่องอื่นๆที่ง่ายๆอ่ะว่างั้นเถอะ
ครับ อือหือ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งอ่ะก็คิดว่ายุคนี้ถ้าเราอยู่ในยุคของปฏิรูปเนี่ยเราต้องดึงเรื่องนี้กลับมาดูใหม่แล้ว ว่านี่เป็นเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์แท้ๆนะฮะแล้วถ้าเราพูดถึงปฏิรูป พื้นฐานการผลิตอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลชุดนี้ก็สนใจก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยถ้าปฏิรูปหรืออะไรการผลิตโครงสร้างถ้าเราไม่เอาวิทยาศาสตร์เข้ามาเราก็ไม่รู้จะไปปฏิรูปอะไรใช่ไหมครับแล้วก็ วิทยาศาสตร์นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเราพูดกันมากเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเสนออย่างนี้นะครับเมื่อเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือ อุตสาหกรรมหรือบริการก็ดีวิทยาศาสตร์จะต้องมาอันดับหนึ่งและกระทรวงวิทยาศาสตร์ของเราจะต้องมาอันดับหนึ่งซึ่งผมเสนอไปตลอดเวลาแล้วว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเก่งแล้วมีนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะอย่างไบโอเทคนี่มีหลายร้อยคน
ครับ
อันนี้ถ้าว่าเป็นอย่างนี้ทุกอย่างเราพร้อมถ้าเราจะปฏิรูปเราต้องยกกระทรวงวิทยาศาสตร์พูดง่ายๆปฏิรูปกระทรวงก่อน
ครับ
คือเอากระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเป็นกระทรวงเศรษฐกิจเลยเพราะว่ามันไปอยู่ในกระทรวงสังคมอ่ะผมก็แปลกใจอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เพราะถ้าว่าเราเดินหน้าปฏิรูปมีนวัตกรรมต้องเดินหน้าให้ได้ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาด้วยเพราะฉะนั้นสรุป ปฏิรูปไปตรงกระทรวงนิดนึงก่อนดึงกระทรวงวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเป็นกระทรวงเศรษฐกิจหลักเลยและถ้าเป็นอย่างนั้นปั๊บการบริหารจัดการบ้านเราจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเราจะเดินหน้าด้วย วิธีการที่เราต้องสร้างนวัตกรรมด้วยตัวเองความสนใจก็จะเกิดขึ้นกับวิทยาศาสตร์มากขึ้นคนก็จะสนใจมากขึ้นเพราะรัฐบาลสนใจถูกไหมฮะ
ครับ
มาชูเป็นกระทรวงอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยงบประมาณก็ง่ายขึ้นทุกคนก็หันมา ดูกระแสตัวนี้ว่ามันเดินหน้าแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อยากจะให้เริ่มต้นเป็นขั้นหนึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์ยกลำอันดับขึ้นเป็นกระทรวงเศรษฐกิจหลัก
ครับ
ของอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำได้เองต้องเดินหน้าให้หมดเดินหน้าต่อไปเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นทรัพย์สินของเราเขาเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญามันไม่ได้เกิดจากการสร้างของให้เราเห็นนะมันเกิดจากการสร้างปัญญาเพื่อไปต่อของให้มันสามารถแข่งขันได้ในอนาคตก็สรุปว่า
ครับ
GM หรือพืชเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เราตกค้างมานานแล้ว
ครับ
ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาพูดไม่ผิดหรอกครับแล้วเราก็รู้สึกอายนิดๆนะฮะ
ครับ
น่ากลัวฮะผมว่าต่อไปข้างหน้าเราจะ
ครับ
ตามเขาไม่ทันอ่ะแล้วเราก็จะไปนำเข้าเทคโนโลยีมาซึ่งจะต้องเสียค่าทรัพย์สินทางปัญญาไปไม่รู้เท่าไหร่อันนี้ก็
เพราะว่า ครับ
ฝากไว้คิดนะครับ
ครับ ขอข้อคิดสุดท้ายครับฝากคิดสุดท้ายเพราะเนื่องจากว่า มีความเข้าใจกันว่าการที่เทคโนโลยีชีวภาพไม่เดินเนี่ยเป็นเพราะว่าความรู้หรือว่าการสื่อสารเนี่ยไม่ถึงกับผู้บริหารหรือว่าไม่ถึงกับคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้เรียนรู้ศึกษาเรื่องนี้ด้วย มันเป็นไปอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรอยากจะฝากอะไรครับตอนนี้เพราะว่าหลายยุคหลายรัฐบาลแล้วที่ไม่สามารถที่จะผลักดันในเรื่องนี้ให้นักวิจัยของเราได้วิจัยในภาคสนามที่เกษตรกรก็เรียกร้องนะครับแล้วก็เห็นใจนักวิชาการอยู่ด้วยในมุมมองของคุณพรศิลป์ในฐานะนายกสมาคมอาหารสัตว์แล้วก็กับการปฏิรูปเพื่อจะเชื่อมโยงให้ถึง สื่อสารให้ถึงกับผู้บริหารผู้ที่ตัดสินใจเนี่ยมีอะไรนะครับอยากจะฝากตรงนี้เอาไว้ในช่วงสุดท้ายปิดเบรกนี้ครับ
ครับก็ เรียนอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่า ธุรกิจเนี่ยหรือใครก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมองไปที่การแข่งขันและการแข่งขันเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งทำให้เรามีพลานามัยสมบูรณ์นะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยเราต้องพัฒนาต่อเนื่องไป สิ่งนี้ที่เราพูดกันวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่เดินหน้าต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราก็จะต้องนำเข้าเทคโนโลยีตัวนี้ นะฮะวิทยาศาสตร์หรือว่านักวิทยาศาสตร์ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ เราก็จะถูกประเทศอื่นที่เขาพัฒนาคนไม่ทันเขาก็นำเข้าคนของเราไปคนของเราจะเปลี่ยนฐานไปอยู่ประเทศอื่นนะฮะแล้วก็สูญเสียหัวสมองไปหนึ่งระดับนะฮะ ภาพที่จะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้าเนี่ยก็คือเราจะต้องนำเข้าเทคโนโลยีกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่ทำเองเราก็จะนำเข้าสินค้ากลุ่มนี้เข้ามาเหมือนกับนำเข้ากากถั่วเหลืองเม็ดถั่วเหลืองนะ แล้วเราก็จะอยู่ในสภาพนี้ไปเรื่อยๆเพราะเราไม่กล้าตัดสินใจแต่แรกเราก็จะหยุดชะงักทุกอย่างจะอยู่กับที่ แล้วเราก็มาปลอบใจตัวเองบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดเทคโนโลยีชีวภาพประเทศไทยเหมือนกับเป็นสาวบริสุทธิ์แต่ผมเรียนว่าเวลานี้เราเหมือนกับ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอะครับ
ครับ
เราทุกคนรับประทาน พืช GM ก็เต็มท้องหมดแล้วอย่างตัวอย่างมะละกอเนี่ยเราก็กีดกั้นจนกระทั่ง ว่าเราพัฒนาต่อไม่ได้แต่ท่านทราบใช่ไหมเวลานี้มะละกอที่ท่านกินส้มตำอยู่ทุกวันน่ะมันเป็น GM หมดแล้ว
ครับ
เป็นเทคโนโลยีหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเราจะรออะไรนะครับท่านอย่าไปพูดเลยครับว่าประเทศไทยบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเหมือนสาวที่มันยังไม่ได้แต่งงานไม่ใช่มันหมดสภาพไปแล้วตรงนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงแล้วก็ขณะนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำตรงนี้เราก็จะไม่มีกฎหมายดูแลไม่มีองค์กรดูแลเหมือนมะละกอเงี้ยเวลานี้ก็บอกว่ามันมี
อืม ครับ
GM แต่เราเข้าไปดูแลมันไม่ได้เพราะมันเหมือนของเถื่อนนะ
ครับ
เหมือนกันนะเหมือนของเถื่อนแต่ว่ากระแสพวกนี้มันเกิดขึ้นเกษตรกรต้องการพืชที่ทนโรคแล้วเราก็ไม่ให้เขาทำเมื่อไม่ให้เขาทำเขาก็ต้องไปทำเพราะว่าไปทำจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ละจะลักลอบจะทำอะไรได้แล้วก็ดูอะไร
ครับ อืม
ดูแลเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เราต้องปล่อยไปเรื่อยๆเห็นไหมเราลูบหน้าปาดจมูกอ่ะเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงผมก็คิดว่าเรื่องนี้ชัดเจนมากนะครับก็ขอร้องคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับท่าน
ครับ ครับผม
จะเป็นทางการเมืองก็ดีจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่พร้อมอยู่แล้วก็ดีจะเป็นธุรกิจก็ดีจะเป็น NGO ก็ได้นะต้องมารวมหัวแล้วก็มา คุยกันแล้วก็สร้างระบบการแข่งขันของประเทศไทยให้มันเกิดขึ้นก็มิฉะนั้นมันก็จะลักลัดลั่นลั่นอยู่เนี้ยแล้วสุดท้ายเราก็อาจจะเสียหายมากแล้วกลับมาไม่ทันแล้วถ้าเราช้าไปอีก5
ครับ
ปี 10 ปีนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพรศิลป์มากครับขอบพระคุณครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่คือคุณพรศิลป์พัชรินตนกุลนายกสมาคมอาหารสัตว์ไทยได้ออกมาเปิดเผยและก็พูดความจริงให้ฟังกันในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเวลาฉะนั้นรายการของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครับจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันกับกระผมถวิลสุวรรณมณีสวัสดีครับ
ท่านกำลังฟังรายการช่วยคิดช่วยทำรายการที่ส่งเสริมความปัญญาพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินรายการโดยถวิล สุวรรณมณีส่งจดหมายแสดงความคิดเห็นเสนอแนะประเด็นปัญหาทุกสาขาการเกษตรถึงรายการช่วยคิดช่วยทำสถานีวิทยุมก.บางเขนเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900